Passion ในการที่มาทำเรื่องความงามนรีเวชนะคะ เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นค่อนข้างเป็นที่ anti เราก็เลยไม่มีที่ศึกษาในไทย ต้องไปศึกษาต่างประเทศ เพราะว่าต่างประเทศให้ความสำคัญกับความงามทางนรีเวชมาก ๆ เป็นปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตหลาย ๆ บ้านที่ต้องมาหย่าร้างกันตอนอายุเยอะ สามีไปมีใหม่ไม่เหมือนเดิมทำไมเราต้องปล่อยให้ผู้หญิงต้องมารับกรรม นี่คือ passion ของหมอที่อยากมาช่วยผู้หญิงทุกด้าน ไม่ใช่แค่เป็นหมอรักษาโรคเท่านั้น เราเกิดจากห้องแถวเล็กๆ รับฝากครรภ์เองเมื่อ 5 ปีก่อน แรก ๆ แล้วก็มีการ anti เยอะมาก บอกว่าไม่มีความสำคัญ แต่เราไม่ได้ทิ้งวิชาเรานะคะ เราก็ยังรักษาโรคอยู่ แต่เราทำเป็นบูรณาการเป็นองค์รวมนะคะ เราอยากดูแลให้ครบทุกด้านของผู้หญิงเท่านั้นเอง และเราไปต่างประเทศเราไปเห็น vision ของคุณหมอเฉพาะทางต่างประเทศว่ามันมีความสำคัญยังไง ในการที่จะเป็นคู่ชีวิตกันไประยะยาว 70-80อะเรื่องบนเตียงสำคัญมาก แค่คุณลูบกอดจูบกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ฮอร์โมนความสุขหลั่งแล้วก็คือออกซิโทซิน พอเราอายุเยอะเรานอนแยกห้องเราไม่มีการแบบปฏิสัมพันธ์กัน สุดท้ายเกิด space เกิดช่องว่าง เกิดการนอกใจแน่นอน ก็เนี่ยค่ะคือ passion ที่มาของเราว่าเราไม่ได้รักษาแต่โรคแต่เราต้องการเพิ่มความมั่นใจเหมือนตอนเขาเป็นสาวๆ ไปตลอดในช่วงชีวิตเขาให้เขามีชีวิตคู่ที่ยืนยาว happy ending กันทุกคนนะคะ